ส่วนต่างๆของผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงหลงใหล เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับคุณผู้ชายทุกท่านครับผู้ชายอย่างเราก็เป็นแบบนี้ครับเมื่อพูดถึงผู้หญิงก็จะนึกถึงจุดที่ดึงดูดใจที่สุดในร่างกายของพวกเธอทันทีไม่ว่าจะเป็นใบหน้าที่สวยงามริมฝีปากที่อิ่มเอิบทรวงอกที่เย้าวนหรือรูปร่างที่เพรียวบางสิ่งเหล่านี้แหละครับที่ทำให้หนุ่มๆอย่างเราต้องใจสั่นต้องเหลียวมอง แต่มีน้อยคนนักที่รู้ว่าผู้หญิงก็มีจุดอ่อนของตัวเองเช่นกันเมื่อพวกเขามองผู้ชายแล้วส่วนไหนในร่างกายผู้ชายล่ะครับที่สามารถทำให้ผู้หญิงหลงใหลได้มากที่สุด หลายท่านอาจจะกำลังนึกถึงน้องชายและคิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่ดึงดูดผู้หญิงมากที่สุดแต่ในความเป็นจริงจากการสำรวจ ส่วนนั้นกลับอยู่ในอันดับที่ 20 เท่านั้นครับ ฟังแล้วอาจจะดูแปลกๆใช่ไหมล่ะครับถ้าไม่ใช่ส่วนนั้นแล้วส่วนไหนกันละที่ทำให้ผู้หญิงใจเต้นและให้ความสนใจบนร่างกายผู้ชาย ในวิดีโอวันนี้จิตวิทยาผู้หญิงจะมาค้นหา7ส่วนพิเศษบนร่างกายผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงยากจะละสายตาฟังจบแล้วรับรองว่าคุณผู้ชายจะเข้าใจทันทีว่าตัวเองมีอาวุธอะไรบ้างที่จะดึงดูดและมัดใจผู้หญิงในชีวิตของท่านเอาไว้ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยนะครับ 1. ใบหน้าสัมผัสแรกที่ผู้หญิงมอง เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับเช่นเดียวกับผู้ชายอย่างเราที่มักจะถูกดึงดูดด้วยใบหน้าที่น่ารักริมฝีปากสีชมพูหรือผิวที่เนียนนุ่มของผู้หญิงฝ่ายหญิงก็มักจะให้ความสนใจกับใบหน้าของผู้ชายเป็นอันดับแรกเสมอนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างความประทับใจที่ลึกซึ้งที่สุดในใจของพวกเธอ เพราะใบหน้าไม่ได้เป็นเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้นแต่ยังสะท้อนถึงออร่าอัธยาศัยความจริงใจและอุปนิสัยของคนคนนั้นด้วยแต่ขอเรียนว่าผู้หญิงไม่ได้ใฝ่ฝันถึงใบหน้าที่หล่อเหลาราวกับดาราในจอภาพยนตร์เสมอไปสิ่งที่ดึงดูดพวกเธอมากกว่าคือใบหน้าที่สื่อ ถึงความน่าเชื่อถือความใกล้ชิดและความเป็นมิตร ในบางกรณีท่าทีที่เยือกเย็นและสุขุมในเวลาที่เหมาะสมกลับยิ่งทำให้ผู้หญิงรู้สึกถึงความเป็นชายและน่าค้นหาความลงตัวที่ผสมผสานกันนี้เองที่สร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนผู้ชายไม่จำเป็นต้องหล่อเหลาโดดเด่นเพียงแค่รู้จักยิ้มอย่างจริงใจแววตาที่สดใสและอบอุ่นใบหน้าก็จะน่าดึงดูดในสายตาของผู้หญิงไปเองรอยยิ้มที่ทำให้รู้สึกอุ่นใจแววตาที่สร้างความมั่นใจบางครั้งก็มีพลังมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกหลายเท่าและน่าสนใจกว่าในสถานการณ์ที่เหมาะสม ความเงียบขรึมเล็กน้อยความเยือกเย็นนิดหน่อยกลับทำให้ผู้หญิงอยากทำความรู้จักและถูกดึงดูดเข้าสู่ความลึกลับนั้นคุณผู้ชายไม่ต้องกังวลเรื่องอายุที่เพิ่มขึ้นผมขาวหรือริ้วรอยจุดเหล่านี้เป็นเพียงเครื่องพิสูจน์ถึงประสบการณ์และการผ่านโลกมาอย่างโชคโชนสิ่งที่ผู้หญิงจดจำได้มากที่สุดยังคงเป็นรอยยิ้มที่ใจดีแววตาที่ไว้ใจได้ออร่าที่ นั่นคงซึ่งเปล่งประกายออกมาจากใบหน้า ผู้ชายที่ยิ่งผ่านกาลเวลามานานเท่าไหร่ใบหน้าก็จะยิ่งแสดงถึงความสุขุมรอบคอบมากขึ้นเท่านั้นก็จะยิ่งง่ายต่อการสร้างความรู้สึกปลอดภัยในใจของผู้หญิง ดังนั้นแทนที่จะรู้สึกไม่มั่นใจให้ใบหน้าของท่านกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ยากจะลืมเลือนยิ้มให้มากขึ้นแววตาที่มั่นใจมากขึ้นใช้ชีวิตอย่างจริงใจมากขึ้นนั่นแหละครับคือเคล็ดลับที่ทำให้ผู้หญิงหลงใหลไม่ว่าอายุหรือรูปลักษณ์ภายนอกจะเป็นอย่างไร 2. ทรวงอกสัญลักษณ์ของการปกป้อง เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับหากผู้ชายมักจะหลงใหลในทรวงอกของผู้หญิงเพราะความงามที่เย้าวนสำหรับฝ่ายหญิงแล้วหน้าอกของผู้ชายกลับนำมาซึ่งความรู้สึกที่แตกต่างออกไปมาก นั่นคือความรู้สึกปลอดภัยและการได้รับการปกป้องเมื่อผู้หญิงได้ซบลงมานอกที่มั่นคงของผู้ชายพวกเขาไม่เพียงแค่รู้สึกใกล้ชิดเท่านั้นแต่ยังสัมผัสได้ถึงการปกป้องและความแข็งแกร่งของไหล่ที่สามารถพึ่งพาได้ ผู้ชายที่มีกล้ามเนื้อหน้าอกที่กว้างและกระชับย่อมสร้างความประทับใจได้มากแน่นอนแต่คุณผู้ชายครับผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเรียกร้องสิ่งนั้นเสมอไปสิ่งที่พวกเขาสนใจมากกว่าคือท่าทางและบุคลิกผู้ชายที่รู้จักนั่งหลังตรงเปิดไหล่กว้างก้าวเดินอย่างมั่นใจแม้หน้าอกจะไม่ได้ใหญ่โตนักก็ยังคงแสดงออกถึงความมั่นคง เพราะหน้าอกไม่ได้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของร่างกายแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของพลังชีวิตและความกล้าหาญหลายท่านอาจจะคิดว่าอายุมากแล้วร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมออกกำลังกายไปก็ไม่ช่วยอะไรแต่ความจริงแล้วเพียงแค่การฝึกฝนเล็กน้อยเช่นการหายใจเข้าลึกๆการวิดพื้นเบาๆทุกวันหรือเพียงแค่การเดินการรักษาท่าทางให้ตรงหน้าอกก็จะดูสง่างามและแข็งแรงขึ้นตามธรรมชาติ ภรรยาของท่านเมื่อเห็นภาพนั้นแน่นอนว่าจะเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจและมั่นใจในใจผู้หญิงถูกเรียกว่าเพศที่อ่อนแอพวกเขาต้องการที่พึ่งพิงและหน้าอกของ ผู้ชายคือที่ที่พวกเขาต้องการกอดต้องการการปลอบโยนช่วงเวลาที่เรียบง่ายอย่างการที่ภรรยาซบไหล่ดูทีวีหรือลูกหลานกอดอกเพื่อนอนหลับนั่นคือเครื่องพิสูจน์ว่าส่วนนี้มีความหมายอย่างยิ่งในชีวิตของผู้ชาย คุณผู้ชายครับโปรดจำไว้ว่าผู้หญิงหลงใหลในหน้าอกของผู้ชายไม่ใช่แค่เพราะรูปลักษณ์แต่เพราะความรู้สึกที่ได้รับการโอบกอด ดังนั้นหากต้องการรักษาเสน่ห์ดึงดูดอย่าละเลยการดูแลส่วนหน้าอกหน้าอกที่ตรงไหล่ที่เปิดใจที่กว้างนั่นแหละคือพลังที่ทำให้ผู้หญิงยากจะจากไปไหนได้ 3. กล้ามหน้าท้องพลังและความยืดหยุ่น เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อพูดถึงกล้ามท้องซิกแพคหลายท่านคงยิ้มและคิดในใจว่าอายุขนาดนี้แล้วจะเหลือซิกแพคอะไรล่ะตอนนี้มีแต่พุงเบียร์เท่านั้นฟังดูตลกแต่ความจริงแล้วผู้หญิงไม่ได้จำเป็นต้องเรียกร้องให้ผู้ชายมีกล้ามท้องซิกแพคเหมือนนักแสดง สิ่งที่พวกเขาสนใจมากกว่าคือรอบเอวที่กระชับและสุขภา พอดีมองแล้วสื่อถึงความเรียบร้อยและสง่างาม ผู้หญิงมักจะเชื่อมโยงรอบเอวของผู้ชายกับสุขภาพและความยืดหยุ่นร่างกายที่ไม่สะสมไขมันมากเกินไปไม่หย่อนคล้อยแสดงให้เห็นว่าผู้ชายคนนั้นรู้จักดูแลตัวเองมีวินัยในการใช้ชีวิตและคุณผู้ชมก็ทราบดีว่าไม่ว่าจะอยู่ในช่วงอายุใดสุขภาพที่ดีก็เป็นปัจจัยที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกสบายใจที่สุดผู้ชายที่รักษารอบเอวให้กระชับก้าวเดินได้อย่างรวดเร็วหายใจได้อย่างเต็มที่จะกลายเป็นแบบอย่างที่น่าดึงดูดในสายตาของคู่ชีวิตไปโดยธรรมชาติ ในทางกลับกันรอบเอวที่ใหญ่เกินไปมักจะทำให้ผู้ชายถูกมองว่าขี้เกียจไม่ค่อยดูแลตัวเองยิ่งไปกว่านั้นพุงเบียร์ยังนำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือดความดันโลหิตสูงเบาหวานซึ่งเป็นโรคที่ทำให้ผู้หญิงเพิ่มความกังวลดังนั้นการรักษาหน้าท้องให้กระชับจึงไม่เพียงแต่ทำให้ดูดีในสายตาภรรยาเท่านั้นแต่ยังเป็นของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับสุขภาพของตนเองด้วย หลายท่า หานอคิดว่าการออกกำลังกายเป็นเรื่องยาก แต่จริงๆแล้วเพียงแค่เดินทุกวันจำกัดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รับประทานอาหารอย่างพอเหมาะหน้าท้องก็จะกระชับขึ้นเองถ้าบริหารง่ายๆเช่นการซิทอัพเบาๆการหมุนตัวหรือการฝึกหายใจลึกๆก็มีประโยชน์อย่างยิ่งและเชื่อผมเถอะครับเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยผู้หญิงจะสังเกตเห็นความแตกต่างนั้นได้ทันที คุณผู้ชายครับกล้ามหน้าท้องไม่ได้เป็นแค่เรื่องของรูปร่างแต่มันเป็นสัญลักษณ์ของวินัยความแข็งแกร่งและพลังชีวิตภายในผู้ชายที่รักษาหน้าท้องให้กระชับใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพดีมักจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกมั่นใจและปลอดภัยเมื่ออยู่ข้างๆดังนั้นไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ขอให้กล้ามหน้าท้องของท่านกลายเป็นเครื่องพิสูจน์ความสง่างามและความกล้าหาญไม่ใช่ภาระของวัยชรา 4. สะโพกความสมดุลและเป็นชาย เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อพูดถึงสะโพกผู้ชายส่วนใหญ่เราก็จะนึกถึงผู้หญิงทันที ถูกแล้วครับที่ผู้ชายชอบมองสะโพกที่กลมกลึงและเต็มอิ่มเพราะมันแสดงออกถึงความเย้าวนแต่มีน้อยคนนักที่รู้ว่าผู้หญิงก็ให้ความสนใจกับสะโพกของผู้ชายมากเช่นกันและขอเรียนว่านี่เป็นหนึ่งในจุดที่ค่อนข้างน่าประหลาดใจเพราะสำหรับพวกเธอและสะโพกไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกแต่ยังเกี่ยวข้องกับความสมดุลความแข็งแกร่งและพลังชีวิตของผู้ชายอีกด้วย เมื่อมองผู้ชายที่มีสะโพกที่กระชับผู้หญิงมักจะนึกถึงภาพลักษณ์ที่แข็งแรงกระฉับกระเฉงเปี่ยมด้วยพลังชีวิตสะโพกที่ได้สัดส่วนยังมีส่วนช่วยให้ท่าทางการยืนและการเดินดูมั่นคงยิ่งขึ้นผู้ชายที่มีส่วนหลังที่แข็งแรง สะโพกที่แข็งแกร่งและสะโพกที่ไม่หย่อนคล้อยมักจะแสดงออกถึงความมั่นคงทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าคนผู้นั้นน่าเชื่อถือ คุณผู้ชายลองสังเกตดูนะครับผู้หญิงหลายคนบางครั้งก็แอบมองสะโพกของผู้ชายเมื่อพวกเขาก้าวเดินไม่ใช่เพราะความอยากรู้อยากเห็นแต่เป็นเพล หาท่าทางการเดินและส่วนล่างที่แข็งแรงนั้นชวนให้นึกถึงความรู้สึกเป็นชายที่มั่นคงกล่าวอีกในหนึ่งสะโพกก็มีส่วนไม่น้อยในการสร้างออร่าบุคลิกของผู้ชาย แน่นอนว่าในวัยกลางคนหรือวัยชราร่างกายย่อมเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสะโพกจะถูกละเลยในทางกลับกันยิ่งมีอายุมากเรายิ่งควรใส่ใจต่อความยืดหยุ่นของบริเวณสะโพกและหลังเพราะมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับกระดูกและข้อต่อรวมถึงความสามารถในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันการออกกำลังกายง่ายๆเช่นการเดินเร็วการขึ้นบันไดหรือการทำท่าสควอตเบาๆล้วนช่วยให้สะโพกกระชับขึ้นได้ เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับสะโพกของผู้ชายไม่ได้มีไว้เพื่อให้ผู้หญิงมองอย่างสวยงามเท่านั้นแต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงร่างกายที่แข็งแรงความสามารถในการเคลื่อนไหวที่ยืดหยุ่นและเป็นภาพสัญลักษณ์ของความเป็นชายสะโพกที่กระชับและได้รูปจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกอุ่นใจเมือน ได้เดินเคียงคู่กับสามีของตน ดังนั้นอย่าประมาทรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนี้เพียงแค่ดูแลเอาใจใส่เล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้หญิงหลงใหลและรักษาเสน่ห์ดึงดูดในสายตาพวกเธอไว้ได้เสมอ 5. ต้นแขนความแข็งแกร่งและการโอบอุ้ม เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับหากกล่าวว่าสะโพกสร้างรูปร่างที่สมดุลต้นแขนก็คือส่วนที่แสดงออกถึงความแข็งแกร่งของผู้ชายได้อย่างชัดเจนที่สุดผู้หญิงอาจจะไม่ยอมรับอย่างเปิดเผยแต่ความจริงแล้วพวกเธอจะใจเต้นได้ง่ายมากเมื่อเห็นต้นแขนที่กระชับและแข็งแรง เพราะในจิตใต้สำนึกภาพของแขนที่แข็งแรงมักจะเชื่อมโยงกับการปกป้องการโอบอุ้มที่ผู้หญิงปรารถนาจะได้รับจากผู้ชายที่อยู่ข้างๆต้นแขนที่ใหญ่พอเหมาะมีความกระชับเล็กน้อยเมื่อสวมเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อยืดแขนสั้นย่อมสร้างความประทับใจได้อย่างมากผู้ชายไม่จำเป็นต้องยกน้ำหนักมากๆหรือเปลี่ยนตัวเองให้เป็นนักกล้ามแต่เพียงแค่แขนไม่ย้วยมีกล้ามเนื้อที่กระชับผู้หญิงก็สัมผัสได้ถึงความเป็นชายพวกเขาจะนึกในใจทันทีว่าผู้ชายคนนี้แข็งแรงพอที่จะปกป้องแข็งแกร่งพอที่จะคุ้มครอง คุณผู้ชายลองนึกภาพดูนะครับเวลาที่ภรรยาจับแขนของท่านขณะเดินอยู่บนถนนความรู้สึกที่ต้นแขนที่แข็งแรงจะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นหรือในเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นการยกของการเคลื่อนย้ายของหนักในบ้านภาพลักษณ์นั้นก็จะฝังลึกอยู่ในจิตใจของผู้หญิงว่าสามีของเธอเป็นที่พึ่งพาได้อย่างแท้จริง หลายท่านกังวลว่าอายุที่มากขึ้นทำให้แขนอ่อนแอลงไม่เหมือนตอนเป็นหนุ่มแต่ความจริงแล้วความแข็งแกร่งของต้นแขนยังคงรักษาไว้ได้ด้วยวิธีง่ายๆการวิดพื้นทุกวันการยกขวดน้ำหรือเพียงแค่การทำงานบ้านเช่นกวาดลานตัดหญ้าอุ้มหลานกิจกรรมทั้งหมดนี้ก็เป็นการฝึกฝนให้แขนแข็งแรงอย่างเงียบๆทั้งยังรักษาความทนทานและความยืดหยุ่นด้วย ผู้หญิงหลงใหลในต้นแขนของผู้ชายไม่ใช่แค่เพราะรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่เพราะความหมายที่ลึกซึ้งมันเชื่อมโยงกับภาพลักษณ์ของผู้ชายที่รับผิดชอบดูแลและปกป้องไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดแขนที่แข็งแรงก็คือเครื่องพิสูจน์ถึงความรับผิดชอบและความกล้าหาญและนั่นคือเหตุผลที่ต้นแขนยังคงอยู่ในรายชื่อส่วนที่ทำให้ผู้หญิงยากจะละสายตา 6 ลูกกระเดือกสัญญาณของความเป็นชาย เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับอาจมีหลายท่านที่รู้สึกประหลาดใจเมื่อรู้ว่าลูกกระเดือกหรือที่เราเรียกว่าแอปเปิลของอดัมอยู่ในรายชื่อส่วนที่ทำให้ผู้หญิงหลงใหลที่สุดในร่างกายผู้ชายดูเหมือนเป็นเพียงรายละเอียดเล็กๆที่คอแต่ในสายตาของผู้หญิงมันกลับเชื่อมโยงกับความเป็นชายเสน่ห์ดึงดูดและแม้กระทั่งศักยภาพทางพลังชีวิตของผู้ชาย ตามที่นักวิทยาศาสตร์กล่าวไว้ลูกกระเดือกพัฒนาขึ้นเนื่องจากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนซึ่งเป็นฮอร์โมนที่โดดเด่นของฝ่ายชายการพัฒนานี้เองที่ทำให้เสียงของผู้ชายทุ้มขึ้นกังวานขึ้นและสร้างจุดเด่นบริเวณละ คำคอสำหรับผู้หญิงเสียงที่อบอุ่นทุ้มและมั่นคงมักจะสร้างความรู้สึกน่าเชื่อถือและปลอดภัยในใจของพวกเธอ ด้วยเหตุนี้ภาพลักษณ์ของลูกกระเดือกที่ปรากฏชัดเมื่อผู้ชายหัวเราะพูดคุยหรือกลืนน้ำลายจึงกลายเป็นรายละเอียดที่เต็มไปด้วยความเป็นชายคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับผู้หญิงหลายคนเมื่อสนทนามักจะให้ความสนใจกับน้ำเสียงก่อนเป็นอันดับแรกเสียงที่พูดช้าๆชัดเจนไม่รีบร้อนเกินไปไม่ดังเกินไปมักจะทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจและแน่นอนว่าสิ่งที่มาพร้อมกับน้ำเสียงนั้นก็คือลูกกระเดือกซึ่งเป็นสัญลักษณ์แฝงของความแข็งแกร่งของผู้ชาย ในวัยกลางคนหรือวัยชราเสียงอาจจะเปลี่ยนไปบางครั้งแหบลงหรืออ่อนลงแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเสน่ห์จะหายไปในทางตรงกันข้ามเสียงที่พูดอย่างใจเย็นสุขุมเปี่ยมด้วยประสบการณ์บางครั้งกลับมีเสน่ห์ดึงดูดที่แข็งแกร่งกว่าผู้หญิงเป็นเพศที่อ่อนไหวพวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงความเก๋าประสบการณ์ และความกล้าหาญที่เปล่งออกมาจากน้ำเสียงและภาพลักษณ์นั้น คุณผู้ชายครับลูกกระเดือกไม่ได้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของร่างกายแต่มันคือสัญญาณของความเป็นชายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความกล้าหาญดังนั้นลองฝึกพูดช้าลงชัดเจนขึ้นเพื่อให้น้ำเสียงของท่านกลายเป็นดนตรีที่อบอุ่นในหูของผู้หญิงและในขณะนั้นเองลูกกระเดือกบริเวณคอจะกลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผู้หญิงยากจะลืมเลือนไปเอง 7 กลิ่นกายเสน่ห์ที่มองไม่เห็น เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับเมื่อพูดถึงเสน่ห์ดึงดูดของผู้ชายมีสิ่งหนึ่งที่มองไม่เห็นแต่กลับทำให้ผู้หญิงจดจำไม่ลืมนั่นก็คือกลิ่นกายครับหลายท่านอาจจะไม่ทันสังเกตแต่ความจริงแล้วผู้หญิงมีความไวต่อกลิ่นมากพวกเขาสามารถถูกดึงดูดได้ด้วยกลิ่นที่ลอยมาเบาๆหรือใจเต้นด้วยกลิ่นธรรมชาติที่เปล่งออกมาจากร่างกายของผู้ชายที่พวกเขารัก ผู้ชายที่อาบน้ำทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก้าวออกมาพร้อมกลิ่นหอมอ่อ นอกจากสบู่ ครีมอาบน้ำหรือน้ำหอมเพียงเล็กน้อยย่อมสร้างความประทับใจอย่างมากในสายตาของผู้หญิงกลิ่นนั้นนำมาซึ่งความรู้สึกสบาย ผ่อนคลายทำให้พวกเขาอยากเข้ามาใกล้ชิดมากขึ้น แต่ไม่เพียงแค่นั้นผู้หญิงหลายคนยังยอมรับว่ากลิ่นผู้ชายที่เฉพาะตัวบางครั้งผสมผสานกับกลิ่นเหงื่อเล็กน้อยหลังจากการออกกำลังกายกลับเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเธอหลงใหล เพราะในกลิ่นหอมนั้นมีความจริงใจ ความเป็นชายและความใกล้ชิดอยู่ในทางกลับกันหากร่างกายมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ เสื้อผ้าอับชื้นหรือลมหายใจไม่สดชื่นแม้ผู้ชายคนนั้นจะมีรูปลักษณ์ที่น่าดึงดูดเพียงใดก็ยากที่จะรักษาความรู้สึกดีไว้ได้นานผู้หญิงเป็นเพศที่ละเอียดอ่อน พวกเขาสามารถมองข้ามริ้วรอยเล็กน้อยหรือผมขาวได้แต่แน่นอนว่าจะไม่มองข้ามกลิ่นกาย คุณผู้ชายในวัยกลางคนหรือวัยชราควรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นพิเศษรักษาความสะอาดของร่างกาย เปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆ ใช้น้ำหอมม่อนหรือแชมพู ครีมอาบน้ำที่มีกลิ่นที่สบายใจสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องง่ายๆ แต่มีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงไม่จำเป็นต้องพิถีพิถันเกินไปเพียงแค่เลือกกลิ่นที่คุ้นเคย สม่ำเสมอนานวันเข้ามันก็จะกลายเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวที่ผู้หญิงจะคิดถึงทุกครั้งที่นึกถึงท่าน เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับกลิ่นกายคือเสน่ห์ที่มองไม่เห็น เป็นสัญลักษณ์ที่ยากจะจางหายไปจากความทรงจำของผู้หญิงผู้ชายที่รู้จักรักษากลิ่นกายให้สะอาด สบายใจย่อมหมายความว่าเขากำลังสร้างรัศมีแห่งความปรารถนาตามธรรมชาติที่ทำให้ผู้หญิงของตนอยากอยู่ใกล้ อยากผูกพันเสมอและนั่นแหละครับคือเคล็ดลับที่เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในการรักษาเสน่ห์ดึงดูดในชีวิตสมรส สรุปสุดท้าย เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับหลังจากที่เราได้พูดถึง7ส่วนพิเศษบนร่างกายผู้ชายที่ทำให้ผู้หญิงหลงใหลไม่ว่าจะเป็นใบหน้าทรวงอก กล้ามหน้าท้อง สะโพก ต้นแขน ลูกกระเดือกแล กระลิ่นกายคงมีหลายท่านที่ยังสงสัยว่า และอวัยวะที่อ่อนไหวที่สุดล่ะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผู้หญิงสนใจมากที่สุดเหรอ คำตอบอาจทำให้หลายคนประหลาดใจครับ จากการสำรวจหลายแห่ง น้องชาย แท้จริงแล้วอยู่ในอันดับที่ 20 เท่านั้นในรายการจุดที่ทำให้ผู้หญิงสนใจ ซึ่งหมายความว่าในบรรดาเสน่ห์ดึงดูดมันไม่ได้อยู่ในอันดับต้นๆเลย สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าผู้หญิงไม่ได้มองผู้ชายผ่านแค่เลนส์ทางร่างกายหรือขนาด แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือพวกเขาถูกดึงดูดด้วยบุคลิกโดยรวม สุขภาพ ความมั่นใจและวิธีที่ผู้ชายปฏิบัติต่อพวกเธอ ผู้หญิงใจเต้นเมื่อเห็นรอยยิ้มที่ใจดี รู้สึกอุ่นใจเมื่อได้ซบลงมานอกที่มั่นคง มีความสุขเมื่อได้เดินเคียงข้างผู้ชายที่สง่างาม สะอาดและมีกลิ่นหอมสบายใจสิ่งเหล่านี้นี่แหละครับคุณผู้ชายคือเสน่ห์ที่ยั่งยืนกล่าวอีกในหนึ่งสิ่งที่มัดใจผู้หญิงไว้ได้ไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียงเท่านั้น แต่คือความปลอดภัย ความรักและการเป็นเพื่อนร่วมทางตลอดชีวิต ดังนั้นแทนที่จะกังวลหรือรู้สึกไม่มั่นใจเกี่ยวกับน้องชาย ขอให้คุณผู้ชายมุ่งเน้น ไปที่การรักษาสุขภาพให้แข็งแรง รูปร่างที่กระชับ หัวใจที่จริงใจและการใช้ชีวิตที่มีความหมายนั่นแหละครับ คืออาวุธลับที่ทำให้ผู้หญิงหลงใหลไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่ก็ตาม เรียนท่านผู้ชมที่เคารพครับถึงตรงนี้คุณผู้ชายคงจะเข้าใจชัดเจนแล้วว่าเรามีสิ่งดึงดูดมากมายในสายตาของผู้หญิงเพียงแต่บางครั้งเราก็ไม่ได้ใส่ใจจงใช้ประโยชน์และดูแล7จุดแข็งนั้นแล้วท่านจะเห็นว่าชีวิตสมรสจะผูกพันแน่นแฟ้นขึ้นภรรยาจะรักท่านมากขึ้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามจนจบวิดีโอนี้หากเนื้อหานี้มีประโยชน์ขอเรียนเชิญคุณผู้ชายทุกท่านกดติดตามช่องจิตวิทยาผู้หญิงเพื่อไม่พลาดการแบ่งปันที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการแต่งงานครอบครัวและชีวิตขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงดูดีและมีความสุขกับผู้หญิงในชีวิตของทอ ห้านตลอดไปครับ